วันนี้เราอยู่ที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลคนนะครับ เราอยู่บ้านเด็กหญิงสุดารัตน์ มากบุญอายุ สิบสี่ กับนายสาตามากบุญอายุ สิบแปด นะครับ วันนี้ก็มาก็เห็นตามสภาพบ้านครับ ก็ เอ่อเราอยู่กับ ภาคเอกชนมีเหล่ากาชาดมีพมจ.มีผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยม มีสงวนยางยนต์ ผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครับ นิดนึง
ครับ ก็ วันนี้ก็เป็นเคสสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณ ท่านกาชาดครับเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนะครับพมจังหวัดชุมพร นะครับ แล้วก็ ใครนะสงวนยาง
สงวนยางยนต์ประธาน CSR ชุมพร
สงวนยางยนต์นะครับ ทางที่อาชุมพรนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเพจ ชุมพรฟ้าใหม่นะครับ
ครับ
หวังว่าอย่างยิ่งว่าจะได้ขอบคุณกันไปเรื่อยๆนะครับตลอดไปนะครับ
ครับผมครับ ครับผมครับขอบขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เช่นเดียวกันครับกับทุกเคสนะครับวันนี้ครับ เพราะว่าเราให้คุณครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านเด็ก
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แล้วก็คุณครูที่ปรึกษาก็ ก็ดูแลลูกๆเรียนในห้องตัวเองที่มีความยากลำบาก
ครับ
แล้วก็ส่งแล้วก็ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาแล้วก็ขออนุมัติ แล้วก็โดยที่ ของโรงเรียนเราดูดูแลช่วยเหลือนักเรียนเรามีเครือข่ายเรามีเครือข่ายที่จะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพม
ครับ
นะครับก็ประสานไปแล้วก็จนมาถึงวันนี้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้นำท้องที่เนี่ยบางบางบางเคสเนี่ยบางเคส บางเคสเนี่ยผู้นำท้องที่เขาก็ทราบนะครับเหมือนเคสนี้ผู้นำท้องที่ก็เอา
ครับ
วัสดุอุปกรณ์มาช่วยเหลือสนับสนุน
อ๋อ
บ้างบางส่วนนะครับในส่วนของโรงเรียนนะทุกเคสนะครับทุกเคสที่ ที่มีมีความแร้นแค้นลักษณะแบบนี้ทางโรงเรียนก็อันดับแรกเลยคือทางโรงเรียนยกเว้นค่าเล่าเรียนนะครับทุกทุกราย
ครับ ครับผม
ทุกรายถึงวันนี้ก็สี่รายตรงนี้ก็ยกเว้นยังมีอีกที่ที่ที่ไม่ได้พาไปหลาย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 รายนะครับ
ครับ
แล้วก็หาทุนนอกจากทุนที่เหล่ากาชาด ให้แล้วเนี่ยโรงเรียนก็จะมีมีให้ทุนตลอดทั้งปี นะครับตลอดทั้งปีโดยที่เรามีมูลนิธิ การการศึกษาของเรียนสวีวิทย์มีสมาคมนะครับที่จะให้เป็นรายปี นะครับแล้วก็จะแบ่งแยกทุนนะครับระหว่างทุนเรียนดีกับทุนยากจนก็เราจะแยกกันชัดเจนนะครับ
ขอบคุณครับ สงวนยางโยนวันนี้เอาอะไรมาให้น้อง
วันนี้ก็มีเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับผมแล้วก็มีเสื้อนะครับ
ๆครับ
เอาไว้ให้น้องได้ใช้เบื้องต้นก่อนครับ
ครับผมขอบคุณมากศึกษาให้คนละ หนึ่งพัน บาท นี่ครับ แล้วก็วันนี้มีดรปิยวิทย์กฎเพชรนำน้ำดื่มมาให้ปรับเครื่องอุปโภคบริโภคสงวนแล้วก็มีเหล่ากาชาด นะครับ แล้วก็ เราก็เอาอะไรมาให้มั่งวันนี้
กาชาด เบื้องต้นก็เป็น ชุด
ถุงยังชีพ
ถุง ยางชีพ พร้อมทั้งผ้าห่ม แล้วก็เครื่องอุปโภคนะเบื้องต้นกาชาดก็พร้อมกับเงินอีก สามพัน บาท ช่วยในการศึกษาทุนการศึกษา แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ บอกไปได้กาชาดก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ
ครับผมครับ
ตลอดค่ะ
ขอบคุณมากก็เอ่อเป็นเงินเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่พวกเราตั้งใจมอบให้อาจจะยังชีพอยู่ได้ไม่กี่วันแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับส่วนผู้นำท้องที่ท้องถิ่น
แล้วก็ อันนี้
มีใครใครอยู่บ้าง
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้มอบให้กับคุณพ่อสร้างบ้านหนึ่งหมื่นบาทจาก
อ่าอันนี้ในนามใครครับ
ในนามของโอเชียน
โอเชียน
ชุม
โอเชียน
บริษัทชุมพรโอเชียนกรุ๊ปจำกัด
มอบให้
มอบให้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
หมื่นเจ็ดพันบาท
เจ็ดพัน นี้ให้น้องก็สองคนเป็นทุนการศึกษาคนละครึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทให้
สร้างบ้าน
สร้างบ้านค่ะ
ครับ
อ่ะคุณพ่อมารับค่ะ
ขอบคุณมาก รับเลยคุณพ่อรับเลยครับ
อันนี้อันนี้ของคุณพ่อหนึ่งหมื่นอันนี้เจ็ดพันถือไว้ก่อน พ่อให้สร้างบ้านนะคะหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็อันนี้เจ็ดพัน พร้อมกับอุปกรณ์ อันนี้เจ็ดพันให้น้อง
เครื่องเขียนบัตรบัตรล่วงล้าน
เอาไปด้วย อันนี้ไปแบ่งกันนะคะเมื่อกี้ของกาชาดให้ไป
ผู้ช่วยนะ
สามพัน
เลขานายก
ก็เท่ากับเป็นหนึ่งหมื่น
คน
ก็หนูได้คนละห้าพันถูกไหมคะเป็นทุนการศึกษาอ่ะมารับทั้งสอง รับเลยลูก อันนี้ด้วยค่ะ
ครับเราอยู่กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอื้อเกตแก้วนะครับก็ ประธานก็จะอาสา หาวัสดุก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูน ไม้แปรรูปวงกบประตูหน้าต่างแล้วก็ทางให้ผู้ช่วย หาช่างมาช่วยสร้างให้เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านโอเคไหมครับ โอเคนะอ่าโอเคผู้ผู้ช่วยยืนยันหน่อยว่า
อ่าเอ่อ
เราจะสร้างบ้านหลังนี้ให้เสร็จ
ก็ทางหมู่บ้านก็จะจะจะได้ประสาน
ครับ
ไปหาช่างผู้ที่จะได้เข้ามาประเมิน ว่าจะเราจะใช้งบประมาณสักเท่าไหร่
ครับ
ที่จะให้แล้วเสร็จเพื่อจะได้อยู่ได้
อยู่ได้
แทนหลังเดิมใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็จะ ทางหมู่บ้านก็จะพยายามจะ ช่วยประสานในในในด้านนี้
ครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณมาก น้องเด็กหญิงสุดารัตน์เป็นไงบ้างวันนี้ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจประมาณไหนขอบคุณหน่อยขอบคุณภาคเอกชน
เอ่อก็
ขอบคุณคนที่เข้ามาดูแลวันนี้
<laughs>
พูดไม่เป็น <laughs> สาตาเอาให้พี่ชายบอกขอบคุณหน่อยแล้ว อืม
ขอบคุณที่ได้มาเข้าช่วยเหลือครับ
ครับ
และสนับสนุนทางด้านต่างๆครับ
ครับ
และที่พักเรื่องที่อยู่อาศัยขอบคุณมากครับ
ครับ โอเค ก็ ผมในฐานะประธาน CSR ชุมพรภาคเอกชนนะครับ ร่วมกับทางรัฐก็ นำเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็ น้ำใจเล็กๆน้อยๆมาอาจจะยังชีพอยู่ได้สัก ช่วงเวลาหนึ่ง แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน นะครับ ขอบคุณครับ